ละครสั้นบ้านสุขใจ สนับสนุนโดย ทีโพเบบี้
หิมะตกเต็มเลยเห็นไหมหนาวหนาว
หวัดดีจ้ะบัว
อ้าวค่ะพี่เตยมาไงคะเนี่ยนั่งก่อน
อืมพอดีพี่ผ่านมาแถวนี้จ้ะเลยแวะมาเยี่ยมหลานแล้วก็เจอคุณยายอยู่ข้างล่างก็เลยเปิดประตูแล้วบอกให้ขึ้นมาห้องนี้เลย
อ๋อ นี่ก็เปรยๆอยากจะให้เราย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยกัน
อืมเป็นปกติแหละจ้ะผู้ใหญ่ก็อยากจะให้ลูกหลานไปอยู่ใกล้ๆเนาะ
ใช่อนาคตมันก็ไม่แน่หรอกค่ะแต่ว่าทีเนี้ยแดนเขายังต้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพนี่คะจะไปเลยมันก็ไม่ได้อืม
อืม อืม
ว่าแต่พี่เตยเถอะไปไหนมาเนี่ย
อืม เนี่ยเสื้อผ้าเด็กแบรนด์ที่พี่ทำเองเอามาฝากหลาน
อืมขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักจังเลยเนี่ยเสื้อผ้าของข้าวห่อที่ใส่ไม่ได้แล้วอะบัวก็เพิ่งจะเก็บไปให้เพื่อนที่เขามีลูกเล็กกะว่าจะหาเวลาไปซื้อใหม่อยู่พอดีพี่เตยเอามาให้แบบนี้บัวสบายเลย
อืม อืม อืมไหนมาให้ป้าอุ้มบ้างไหมนะ
อ่าไปได้ไหมคะป้าเตยอุ้มนิดนึงเนาะ
มามามา มาเล่นกันมาเล่นกันเนาะโอ้โหอืมอืม
อืมพอดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวบัวขออนุญาตไปล้างขวดนมแป๊บนึงเนาะทิ้งไว้นานแล้ว
อืม จ้ะงั้นเดี๋ยวลงไปด้วยกันดีกว่า จะได้คุยกันอีกเนาะ
โอเคได้ไปเลยค่ะ
ไปไปดูคุณแม่ล้างขวดนมเนาะ แล้วตอนนี้ใบบัวยังให้นมข้าวห่ออยู่ปะจ๊ะ
อ๋อให้ค่ะก็ยังให้นมแม่อยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ทยอยใช้ปั๊มเอาแล้วเพราะว่าจะได้ฝึกให้เขาดูดขวดอะค่ะเผื่อไปข้างนอกเนี่ยก็จะได้สะดวกฝากคุณยายเอาไว้ได้
อืม อืม อืมแล้วคุณพ่อได้ช่วยเลี้ยงบ้างไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดถึงแดนเลยค่ะลายนั้นก็คุณพ่อมือใหม่เนี่ยให้เลี้ยงแต่ละทีต้องสอนกันกว่าจะได้
<laughs> อืม อืมต้องให้เวลาเขาหน่อยเนาะ โอ
อ้าว
้ เริ่มงองแงแล้วงั้นพี่อุ้มไปหาคุณยายก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะฝากคุณยายไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ได้จ้าไปไปลูกไปอืมหาคุณยายนะหาคุณยายค่ะ
ค่ะ